ซื้อของก่อน กูจะไม่โดนชนใช่ไหมถนนเส้นนี้มันยิ่งขับรถกันเร็วๆด้วย อืม โดนชนใช่ไหมถนนเส้นนี้มันยิ่งขับรถกันเร็วๆด้วย ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันต้องเกิดขึ้นสักวัน มันก็จริงๆ อ่า ชนคนตาย
ครับพี่ชาย ขอขอพูดมาหน่อยครับ กดเรียกหมอยังครับ กดกดเรียกหมอยังครับ
ยังครับยัง
โอเค กดเรียกเลยครับ เดี๋ยวผมจ่ายค่ารักษาให้
โอเคครับ ว่าแล้วเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องเกิดขึ้น ว่าแล้ว ช่วงนี้ตังค์กูยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่นะ ขับรถโดยประมาท เด็กศพ หมอกี่คนเนี่ย หมอสิบเอ็ดคนในประเทศห้าร้อยสิบเอ็ดคน ว่าแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันต้องเกิดขึ้น กูเพิ่งพูดไปแบบแบบ คนเส้นเนี้ยมันขับรถเร็ว ตรงนี้ควรมีทางม้าลายนะ จริงๆ นี่ไงทางม้าลาย <laughs> สี่แปดแรงมากครับ เออ
หมอใส่บิลที่ผมนะครับ
ฉีดยาให้เขาไหมครับ
ฉีดยาครับ
ค่ะ
ชนคนตาย ขอบคุณครับคุณหมอ
ขอโทษทีนะครับพี่ชาย
เรียบร้อยครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับขอโทษ
พี่ชายครับ ขอ
อุบัติเหตุ
ทีครับ ขอโทษ
อนุญาตใส่
ครับไม่เป็นไรครับ
ผม
อืม ขออนุญาตแคป เลือดติดฝากระโปรงรถเลยสัตว์เอ้ย โอเค ว่าง ข้ามถนน มองซ้ายมองขวาก่อนนะ โอเค ข้ามได้ ทางม้าลาย ทางม้าลาย ข้ามทางม้าลายนะ อ่า ไปมัน ข้ามได้แล้ว ข้ามได้แล้ว ข้ามได้ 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 อ่า กูข้ามทางม้าลายนะ โอเค นี่ห้ามข้าม โอเค นี่ ข้ามถนนอย่างถูกวิธี